โอ้ลงมาแล้ว อะไรอย่างนี้ท่านผู้ชมมาดูรถเขาไถนาเขาทำอีท่าไหน <laughs> เอาเด้อท่านผู้ชมจำได้ไหมครับผมเคยมาถ่ายเขานะครับเขา ขอร้องนายกรัฐมนตรีนะครับคราวนี้ รัฐมนตรีว่ายังไง รถเขาติดหล่มอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้โห สงสัยต้องเอารถแมคโครมายกมั้งครับเนี่ย รถอะไรเนี่ย นี่เอารถคันนั้นเหรอมายกอ่ะ
นี่
นะ อ๋อคิดว่านู่นไม่เรียกเขามานู่นน่ะ เห็นเหรอนู่นน่ะ
เขายกต้นไม้
อ๋อยกต้นไม้ใช่ไหม
นี่ชีวิตชาวนา
นี่ของแท้ท่านผู้ชมเอ้ยชีวิตชาวนา โอ้ย มาลุ้นกันนะครับว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น
การ อดปลาไหล
กดเท่าไหร่ <laughs> เอาแล้วตรงนี้ไม่ไถพี่
ลงไม่ได้ลงเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ที่เป็นหญ้านี่ลงเป็นแบบนี้เลย โอ้ นี่นายกอุ๊งอิ๊งคุณมาดูสิเนี่ย
บอกนี่ชีวิตชาวนาอุ้งอิง
ชีวิตชาวนาเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งครับ ดูหน่อยพี่น้องชาวปทุมธานี ไม่ใช่เขาจกปลาไหลนะครับเขาจกเอารถขึ้นนะครับ งัดเอาดินขึ้น คุณนะ ว้า เราต้องติดเครื่องก่อนไหมเนี่ย
ติดครับ
เอาเหรอ
ลงดินออกก่อน
เอาดินออกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีรถอีกคันหนึ่งนะครับมายก ไม่ใช่มายกนะครับเขาจะมาดึง มาแล้วนู่น สิงห์ขนองนา รถสิงห์ขนองนามาแล้ว ไม่น่าเชื่อนะครับปทุมธานีเขามีนาเยอะขนาดนี้40 ไร่นะครับ ไถกี่วันนะพี่ เอานี่คาดกี่วันเนี่ย ที่เสร็จเนี่ยกี่วัน
วันหนึ่ง
วันหนึ่งใช่ไหม คุณผู้ชม อายุก็เกือบ100 ปีแล้วเนี่ยเขาไถวันเดียวเสร็จ
อายุไม่อะไร60 กว่า
ก็เกือบ100 ปีไง
จากรถตีไม่ไหว
เออ
ไม่พอส่งลูกเรียน
เอาใครมาอีกเนี่ย พี่น้อง ที่เคารพครับเขาไม่เคยเห็นรถติดหล่มเขาพากันมาดูใหญ่เลยเนี่ย นี่ จะมาอย่าง ไหนรถไหนคันนี้เหรอโอ้ตายเปลี่ยนรถโอ้คุณมารับผมแล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ยสวัสดีครับ เปลี่ยนรถ
เอารถใหม่มาเลย
เอารถใหม่มาเลยเฮ้ยนี่รถมารับผมผมตกใจหมดเลย
เอารถไปไงเนี่ย
เดี๋ยวให้แป๊บนึง เขาดึงรถคันนี้ก่อน
เอาแล้วผมไปไง
คุณก็ไปกลับรถข้างหน้าตรงไง
ข้างหน้ากลับได้
กลับข้างหน้าเลย ผู้ชมรถมารับผมแล้วแต่ผมยังไม่กลับนะครับผมดูเขาถ่ายเขาดึงรถนี่ขึ้นก่อน
แป๊บเดียว
มาแล้วนะครับนี่ลูกชายนะครับ ชายเขา โอ้ย รถยาวมากเนี่ย รถไถอะไรยาวขนาดนี้ เจ้ารถจักรยานหนีเพิ่นแม่มันสิเลี้ยว ถอยไปไหนแล้วนะ
ติดลม
ดูเดินลงไปจะมิดคนแล้วนะ
ไม่ลงเลย
ตกลงขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ กว่าจะได้ข้าวมากินนะครับดูสิ โอ้ยขึ้นได้ปะเนาะปัตตานี นู่นน่ะเสียงกองเชียร์ มาแล้วครับ รถสิงห์ขนองนาดึงรถขนองนาอยู่ในขี้โคลนโอ้ยดูรถเขายาวมากนี่ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ผมไม่เคยเห็นนะรถอะไรยาวขนาดนี้
ต้องช่วยกันลงไปยกกันเนี่ย
เหรอจะดีแล้ว <laughs> ผมขอกำลังใจช่วยเด้อ พอเสร็จแล้วจะขึ้นใช่ไหมพี่ หรือว่าตั้งใจจะมาตรงนี้เลย
ขึ้นไง
อ๋อจะขึ้นจะกลับบ้าน โอ้โหท่านผู้ชมเขาจะกลับบ้าน
มารอท่านเหนื่อยเนี่ย
อ๋อ ต้องตาม หน่วยซิลนะครับมาช่วย หน่วยซิลก็คือลูกชายเขานะครับ ลูกชายเทวดาแก มาช่วย ดึง
เนี่ย ฮะ
หน่วยซิลเรียนจบปวสใช่ไหมนุ โอ้จบปวสแล้ว เรียนต่อเป็น อีก เป็นช่างไฟนะ นี่แหละดาวรุ่ง เมืองปทุม ถ้าผมเป็นนายกนะผมจะขึ้นราคาข้าวอย่างสูงแล้วผมเห็นเหนื่อยเห็นลำบากแบบนี้
แค่นี้พอแล้วมั้ง
พอแล้ว <laughs> พอแล้วเหรอ
เดี๋ยวชาวนามีหน้ามีตา
<laughs> อ๋อเดี๋ยวชนะไม่น่ามีตาเอาแค่นี้ก็พอแล้ว
เดี๋ยวชาวนาจะรวยเกิน
อืม
นะ
ครับ ครับมาดูรถ สิงห์ขนองนานะครับ เขาต้องติดเครื่องคันนี้ก่อนนะครับ น้ำแตกเลยครับท่านผู้ชมน้ำแตกน้ำแตน หนีก่อนนะครับ โอ้โอ้โอ้ ไปแล้วท่านผู้ชม เอาเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่น้องรถติดลมแมว โอ้นคันนู้นดึงนะครับ ลุ้นคันนี้นะครับลุ้นช่วยกัน พร้อมใจกัน ทั่วประเทศ โอ้ยผมว่าเชือกจะไหวเลยเนี่ย ได้เหรอ
มากำลังขึ้นแล้ว
โอ้โหคนลุ้นครับท่านผู้ชมลุ้น เอาเอ้ยจะได้แล้วจะได้แล้ว เชือกก็ดี เชือกได้เหรอเนี่ย มันต้องเอาสลิงแล้วมั้ง ไปแล้วครับท่านผู้ชมขึ้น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  ไปเร็วเร็วโอ้คันควันดำปื้อเลยฮะนุนโอ้โหย โอ้ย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  โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
ตื้นตื้น
ฮะ
ตื้นนิดเดียว
เหรอ โอ้ยเตือนนิดเดียว
รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปได้แล้วเหรอนะ
ขึ้นได้แล้ว
ขึ้นได้แล้ว
ล้อลอยแล้ว
เหรอ โห ขี้โคลนเกือบครึ่งตัวเขานะเนี่ย ลึกไม่ลึกอ่ะ ชีวิตชาวนา
นู่นรถเฮียบอยู่นู่นน่ะ
<laughs> เออ
ตอนนี้จมไม่หนัก
นะ ถ้าจมหนักต้องอันคันโน้นแหละ เออ โอ้สู้ชีวิต จริงๆ
เขาขึ้นไปแล้ว
เนาะ เอาแล้วทำไมไม่เอามันขึ้นมาอีกอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่เอาขึ้นมาอีก
พ้นแล้ว
พอแล้วใช่ไหมอ๋อ
ฮะ
อืม
ยิ่งปั่นยิ่งจม
อืม
พ้นอันตรายแล้ว
คนอันตรายแล้วใช่ไหมอืม อ๋อก็ถอยมาเก็บ
ถ้าเผาฟางก็ทำง่าย
อืมใช่ไหม เขาไม่เผาฟางเลยทำยาก
โอ้ยไหน อาทิตย์เดียวเสร็จหวานได้แล้ว
เหรออืม
ไม่เผาฟางโอ้โหย่ำอยู่นั่นเนี่ย
ใช่ไหมอืม
ย่ำจนกว่าจะเน่า
เออออกได้ไหมนุ
ได้
โอเคต่อโอเค
งานเรียบร้อยนะครับ
ครับผม แล้วพี่เอาผมกลับก่อนนะครับผมครับครับสวัสดีครับโชคดีโชคดีคอยร่ำร่ำรวยๆ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม